ในโลกการทำงานทุกวันนี้รวมทั้งที่ผ่านมาในช่วงรอบหลายปีเนี่ยฮะ เราคุ้นเคยกับเรื่องของ การที่องค์กรต่างๆเนี่ยก็อยากได้คนทำงานที่เป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ เรียกว่าเป็นคนที่มี EQ เป็นคนที่ สามารถควบคุมจัดการอารมณ์ตัวเองได้ เพราะว่าคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์เราพูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่ มี EQ เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ทำเรื่องไหนทำงานอะไรก็จะทำด้วย ความรักความทุ่มเทความตั้งใจกับการทำงานโดยเฉพาะในตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยที่จะต้องทำงาน คนอื่นเขา ไม่ได้ทำงานเพียงลำพังเนี่ย ยิ่งต้องอาศัยคนที่มีความสามารถในการจัดการอารมณ์ตัวเองได้อย่างมากเลยบรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเนี่ยก็จะบอกว่า คนส่วนมาก ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าอยากประสบความสำเร็จ ในอาชีพการงาน ก็จำเป็นจะต้องฝึกฝนพัฒนาทักษะเนี่ยทักษะที่เรียกว่าความสามารถในการจัดการอารมณ์เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีคนทำงานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับที่ จะมีความสามารถในการควบคุมจัดการอารมณ์ตัวเอง แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะขาดทักษะความสามารถอันนี้ แต่มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับอาชีพการงานกับ การใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยเนี่ย มันก็เลยจำเป็นจะต้องมาเรียนรู้ทำความเข้าใจนิดหนึ่งโดยเฉพาะท่านทั้งหลายที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้บริหารระดับใดก็ตาม มีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเขากล่าวกันเยอะมากเลยครับว่า ผู้บริหารที่ ถือว่าประสบความสำเร็จในอาชีพการงานเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์กันทั้งนั้นครับ ใน EP นี้ก็เลยอยากจะหยิบเอาเทคนิค วิธีการเกี่ยวกับการพัฒนา ความฉลาดทางอารมณ์ เพื่อให้ท่านได้ลองหยิบ ไปใช้ดู นะครับผมเองก็จะคุยจาก ประสบการณ์ส่วนตัวประกอบกับมุมมองของผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะครับเอามาคุยให้ฟังเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆให้ท่านไปลองปฏิบัติไปลองทำดูในชีวิตของท่านนะครับ เริ่มแรกเลยถ้าท่านอยากจะเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยท่านต้องรู้จักตัวเองให้มากเข้าไว้ครับ ท่านต้องทำความเข้าใจตัวเองก่อนว่านิสัยใจคอตัวเองเป็นยังไง จุดเด่นจุดด้อยของตัวเองมันมีตรงไหนบ้าง ฮอตสปอตของท่านก็คือจุดที่ มันจะเกิดความปรี๊ดขึ้นมา มีใครไปกระแทกสักหน่อยนึงเนี่ยครับมันก็จะเกิดความปรี๊ดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าฮอตสปอตของท่าน เป็นยังไงบ้าง ท่านจะมี ความรู้สึกด้านบวกความรู้สึกด้านลบเร็วมากน้อยแค่ไหน นะครับ การที่เราทำความเข้าใจตัวเองเนี่ย ตระหนักรู้ตัวเองเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะไปปรับ ไปแก้อะไรต่างๆได้ตรงจุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรารู้ว่า เรามี อารมณ์ร้อนในเรื่องไหนบ้างเนี่ย ถ้าเราตกไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะเอาตัวผมเป็นตัวอย่างเลยก็แล้วกันนะครับ คือถ้าเกิด ใครสักคนหนึ่งจะเป็นน้องๆเป็น ลูกน้องที่อยู่ในทีมก็ตามเนี่ยถ้าเกิดมาคุยเรื่องไหนกับผมโดยบอกแต่ปัญหาโดยไม่บอกวิธีการแก้เนี่ย ผมจะเป็นคนที่แบบผมจะ ของขึ้นอะคืออารมณ์จะฉุนเฉียวขึ้นมาทันทีเลย เพราะเราจะคุยกันอยู่เสมอว่า เวลาที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราอยากให้ คนที่ทำงานเนี่ยไปคิดว่าไอ้ปัญหาเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไร แล้วมันจะมีแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขยังไงมีทางเลือกยังไงบ้าง แล้วถ้าเขาเป็นเราอะ ที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างออกไปเนี่ยเขามีความเห็นว่ายังไงเขาจะ ทำยังไงถ้าเขาเป็นเรานะครับ พอทำความเข้าใจตัวเองแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ผมก็จะรู้แล้วว่าถ้าเกิดน้องมาพูดแบบเนี้ยอาจจะโดยที่เขาไม่ตั้งใจก็ได้นะผมก็จะระงับ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไม่ให้พลุ่งพล่านนะครับอันนี้คือทำความเข้าใจ hotspot ของตัวเอง เรื่อง hotspot นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะมันมักจะทำให้เราฉุนเฉียวได้ทั้งวันเลย หรือเกิดอารมณ์เสียหงุดหงิดได้ตลอดเวลาเลย นะครับดังนั้นเราต้อง รู้จัก hotspot ของตัวเองรู้จัก จุดด้อยเนี่ยอันที่จริงเนี่ย hotspot มันก็เป็นจุดด้อยของตัวเองเช่นเดียวกัน อันที่สองคือผมคิดว่าเราต้องรู้จักคนอื่นให้มากเข้าไว้นะครับ การรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองเนี่ยผมว่ามันไม่พอ คนที่มี EQ สูงๆเนี่ยมีความฉลาดทางอารมณ์สูงๆเนี่ยเขาก็จะรับรู้ความรู้สึกอารมณ์ความคิด ของคนอื่นได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ท่านสามารถฝึกฝนตัวเองได้โดยการสังเกตคนรอบตัวครับ และท่านต้องรู้จักฟังมากกว่าที่จะพูดครับ เพราะคนอื่นเนี่ยโดยเฉพาะลูกน้องของเราเนี่ย เขาก็ จะคิดเสมอแหละว่าเราเป็นหัวหน้างานเนี่ย เราจะเป็นฝ่ายที่พูดเยอะซึ่งผมว่าไม่จริงนะ คนที่เป็นหัวหน้างานที่ดีเนี่ยควรจะต้องรู้จักฟังให้มากเข้าไว้ เพราะมันเป็นการให้เกียรติลูกน้องใช่ไหมฮะ ลูกน้องอยากจะคุยอะไรเนี่ย ต่อให้เราคิดว่าคำพูดของน้องไม่เข้าท่าเลยอะ เราก็ฟังครับเพราะมันคือการให้เกียรติครับ และมันเป็นการบอกกับน้องว่า เราเองเนี่ย เรา value หรือครับหรือว่าเราให้คุณค่ากับสิ่งที่เขาพูดออกมา และแน่นอนครับในบางเรื่องบางราวเนี่ยมันก็ไม่ได้ดังใจเราหรอกมันก็ไม่ตรงใจมันไม่ตรงกับความคิดของเราหรอก คือถ้าจะตรงกับความคิดของเรามันก็ต้องเป็นเราใช่ไหม ดังนั้นท่านอย่าไปด่วนตัดสินความคิดของคนอื่นอย่าไปเหมา ว่าน้องมันไม่มีประสบการณ์หรอก มันก็ยังเด็กอะ อย่าไปคิดเอาเองว่าเขาจะคิดไม่ได้ เขาจะคิดไม่ทันหรือเขาจะคิดไม่ออก ถ้าไม่ลองให้เขาคิดดูไม่ฝึกเขาอะ ไม่เปิดใจกว้างที่จะรับฟังเขา คนเราเนี่ยมันหลากหลายกันที่ประสบการณ์หลากหลายกันที่มุมมองความคิดจริงไหมฮะ ในฐานะที่เขาเป็นคนทำงานเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่า ปัญหาหรือสถานการณ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมันน่าจะเกิดจากอะไร แต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ย รอฟังคำสั่งพี่ก็แล้วกันเนี่ย โดยที่ไม่ฟังเลยว่าเขาคิดยังไงเขา จะจัดการมันยังไง ในมุมของเขาอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าเขาจะรอฟังคำสั่งเราอย่างเดียวแล้วตอนนี้ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคเลย อันนี้คือสองรู้ที่ท่านจะต้องรู้คือรู้ตัวเราแล้วก็รู้เขา คุ้นๆใช่ไหมครับโบราณก็บอกว่ารู้เรารู้เขาอะ ลบร้อยครั้งยังไงก็ชนะร้อยครั้งเอามาปรับใช้กับ เรื่องความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยมันก็ใช้ได้ในลักษณะ คราวนี้ผมคิดว่ามันมีเรื่องที่ท่านควรจะต้องรู้เพิ่มเติมนะ คือ ต่อเนื่องจากเรื่องเมื่อสักครู่นะครับก็คือ คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ที่ดีเนี่ยจะเอมพาธีคนอื่นเขาเยอะ เป็นคนที่โดยเฉพาะนะเป็นคนที่ฟังให้มากเข้าไว้จุดเริ่มต้นของการเข้าใจคนอื่นได้ดีเนี่ยคือการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ เป็น good listener คือเราต้องรับฟังสิ่งที่เขากำลังบอกเขากำลังคุยเขากำลังสื่อสารกับเราอะโดยความใจเย็นใจกว้าง ตั้งใจฟังครับ ฟังให้เข้าใจความคิดเขาฟังให้เข้าใจความรู้สึกของเขาแล้วฟังให้เข้าใจความหรือเนื้อสารที่เขาอะ คุยกับเราบอกกับเรา ความเห็นอกเห็นใจกันมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติจากความตั้งใจฟังของเราเนี่ยแหละครับ แน่นอนครับอย่างที่ผมคุยไปเมื่อสักครู่คือความตั้งใจฟังเนี่ยมันก็สะท้อนถึงการที่เราให้เกียรติเคารพ ความคิดความอ่านมุมมองความรู้สึกของคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างมากในการรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน การให้เกียรติคนรอบข้างนะครับ ไม่เคยทำให้คน อื่นมองเราว่าเราเป็นคน อ่อนแอนะ ตรงกันข้าม ท่านให้เกียรติใครท่านจะได้รับเกียรตินั้นตอบกลับมาเสมอ และมันก็จะช่วยให้ เราเนี่ย พัฒนาหรือปรับปรุง ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของเราได้ดีขึ้นโดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ ต่อไป ท่านจะต้องรู้ว่า จังหวะไหน ที่เราควรจะต้อง แสดงออก ทางอารมณ์มันจึงจะเหมาะกับสถานการณ์ เขากำลังคุยกันเรื่องเครียดอยู่เราโพล่งเรื่องฮาๆขึ้นมาเลยเงี้ย คนมันก็จะมองว่าไม่รู้จักกาลเทศะนะ หรือคนที่เขากำลังฮาๆอยู่นี่ตัวเองนั่งเครียดเนี่ย ไม่สนใจชาวบ้านเขากำลัง ฮาๆกันอยู่เลยอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันก็ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์อีกอยู่ดี นะครับดังนั้นส่วนที่สำคัญมากคือต้องรู้จักสิ่งที่โบราณเราเรียกว่ากาลเทศะ รู้จักเวลา รู้จัก สถานที่ นะครับรู้จักการแสดงออกอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอย่างเหมาะสม เจ้านายคุยอยู่เราเป็นผู้น้อย นะครับต่อให้เราอยากนำเสนอความคิดเห็นมันก็ไม่ควรไปขัด จังหวะที่เจ้านายเขาคุยอยู่โอเคไหมฮะ มันอาจจะดูเหมือนว่าเอ้ยคนเราเท่ากันมัน ไม่เลือกผู้น้อยผู้ใหญ่หรอกเราก็ คุยได้เลยโพร่งได้เลยนะครับเราดูจังหวะสักนิดนึงสิครับ มันบ่งบอกถึงการให้เกียรติ กับผู้ใหญ่ให้เกียรติคนอื่นเขา ผู้ใหญ่เขามองเขาก็จะมองด้วยมองว่าเนี่ย เป็นคนที่มีความน่ารักนะครับเป็นคนที่รู้จักกาละและเทศะในการแสดงออกโอเคไหมครับ ถัดไปผมคิดว่าท่านต้องจัดการอารมณ์ทางลบของตัวเองให้ได้ มันคืออะไรฮะเอาจริงๆมันก็คือการยับยั้งชั่งใจ เมื่อเกิดอารมณ์แย่ๆอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ อันนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะครับ ธรรมดาของมนุษย์เนี่ยมันจะ สะท้อนความรู้สึกใดๆออกมาโดยเฉพาะในสิ่งที่ไม่พึงพอใจในสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเนี่ยมันจะสะท้อนออกมาอย่างรวดเร็วเลย ดังนั้นอารมณ์ทางลบจะเกิดขึ้นง่ายมากเลย แต่อารมณ์ทางลบมันบ่อนทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นไง เราจึงต้อง รู้จักจัดการกับอารมณ์ทางลบให้เป็นเรื่องหงุดหงิดเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลาแหละ มีอยู่หลายเรื่องด้วย อะไรที่ทำให้ท่านหงุดหงิดได้ไวที่สุดเลยคือลูกน้องไม่ได้ดังใจเลยแหละ นะครับ ท่านก็ต้องยับยั้งชั่งใจสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อจะเกิดอารมณ์แบบนี้หรือถ้าท่านคิดว่าท่านจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ท่านก็ต้องดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์แบบนั้นเพื่อไม่ให้ไปทำให้สถานการณ์มันแบบทำให้ท่านเกิดอารมณ์ทางลบขึ้นมาซึ่งมันไม่ดี ในสายตาของลูกน้องก็จะมองว่าหัวหน้านี่แบบมันเป็นคนแบบปี๊ดไวมากเลย ผู้รู้ เขาจึงแนะนำเลยครับว่า เวลาที่ รู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์หรือเกิด อารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนับ1ถึง100เพื่อให้ใจเย็นนะสูดหายใจลึกๆเข้าปอด3รอบ5รอบก็ว่าไป หรือหาวิธีสงบสติอารมณ์โดยวิธีการอื่นก็ได้ นะครับอะไรก็ได้ที่มันมีประสิทธิภาพแล้วท่านคุ้นชินกับมัน นะครับ ไตร่ตรองไว้ก่อน ให้ดีคิดให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกไปก่อนที่จะแสดงอารมณ์ออกไป เพราะพอเราทำสิ่งนั้นออกไปแล้วเนี่ย มัน เป็นนายเรานะ เราจะบอกว่าเอ้ยผมทำไปรู้เท่าไม่ถึงการมันก็ไม่โอเคผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวโดยการขว้างปากกาเนี่ย นะครับแล้วมาบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้ตั้งใจ แล้วมาขอโทษขอโพยอย่างเงี้ยมันไม่โอเคหรอกนะครับคนอื่นเขามองไปเรียบร้อยแล้วว่าอารมณ์ฉุนเฉียว นักการเมืองเก่าๆบางคนก็ยังมาแซวว่า อันนี้มันประเทศชาตินะไม่ใช่บริษัท ถึงขนาดไม่พอใจอะไรก็ต้องโพล่งออกมาเลย โอเคไหมฮะอันนี้คือตัวอย่างอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเราต้องระงับอารมณ์ทางลบของเราให้ได้ นะครับมันจะทำให้ ภาวะผู้นำหรือความเป็นผู้ใหญ่ของเรามันเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ท่านต้องกล้ายอมรับความจริงด้วย ยอมรับความจริงในเรื่องของอะไรโกรธก็รู้ว่าก็ต้องรู้ว่ากำลังโกรธแต่ไม่ชอบก็ต้องรู้ว่ากำลังไม่ชอบอะแต่ว่า มันจะต้อง เรียกว่ายังไงดีรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองอะนะครับ แล้วเราจะปรับปรุงตัวเองได้ จะปรับปรุงพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น แต่ถ้าเราไม่ยอมรับเลย เราคิดว่าทุกคนจะต้องรับเราให้ได้เงี้ย โกรธก็โกรธไปเลยไม่ต้องสนใจอะโพล่งมันออกไปเลยอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่ามัน นอกจากจะไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วเนี่ยเรากำลังแสดงให้เห็นว่าเราไม่ยอมรับสิ่งนี้ว่ามันเป็นจุดด้อยจุดบอดของเรา ในการทำงานกับคนอื่นเนี่ย ผมมักจะคุยแบบทีเล่นทีจริงนะครับว่า เรามาหาเงินไม่ได้มาหาเรื่องนะ คือเราไม่ได้ต้องการที่จะไปหาเรื่องใครและเราไม่ต้องการให้ใครมาหาเรื่องเราด้วยในทำนองสำคัญมากเลย คือท่านต้องรู้ว่า เวลาไหนจังหวะไหนคุณต้องแสดงออกอย่างไร นะครับแล้วถ้าเราต้องตกอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำให้เราขุ่นข้องหมองใจอารมณ์ขุ่นมัวเนี่ย นะครับ ท่านก็ต้องระงับ อารมณ์ของตัวเองให้ไว ให้รวดเร็วมากขึ้นครับวิธีการหนึ่งที่ จะช่วยให้ท่าน สามารถ ฝึกนะครับความฉลาดทางอารมณ์ของท่านได้ดีคือท่านต้องเข้าสังคมให้บ่อยครั้งขึ้นนะครับ การอยู่ในท่ามกลางคนหมู่มากอยู่ในท่ามกลางกลุ่มของลูกน้องดูบ้างเนี่ย ท่านจะรู้ว่าอ้อมุมมองความคิดความอ่านของเขาเป็นประมาณนี้ จะช่วยให้ท่านเข้าใจความรู้สึก มุมมองวิธีคิดของลูกน้องได้มากขึ้นมากกว่าที่ทักไปเองว่าโตๆแล้วมันก็ต้องรู้เรื่องรู้ราวแล้วเนี่ย เราต้องพาตัวไปให้เห็นเขามากขึ้นทำความเข้าใจหรือเอมพาธีให้มันมากขึ้นนะครับมันก็จะโอเคมากขึ้น แล้วความฉลาดทางอารมณ์ของท่านก็จะพัฒนาได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการง่ายๆตามตัวอย่างที่คุยให้ฟังไปเนี่ยนะครับมันฟังดูเหมือนมันง่ายนะครับ แต่มันจะทำยากสักหน่อยหนึ่งนะครับ อารมณ์ความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่มันก็ กระทบกับ ความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบ ไม่มีใครอยากทำงานกับคนที่อารมณ์ฉุนเฉียว ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะ ลูกน้องหลายๆคนก็ทนหัวหน้าเอาอะ จนกว่าจะมีที่ไปอะถ้ามีที่ไปเขาจะง้อทำงานกับเราไหมอะ คนเรามาหาเงินไม่ได้มาหาความทุกข์ใจ ในชีวิตประจำวันมันก็มีเรื่องหนักหนาพอสมควรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรก็ตาม โอเคไหมฮะ ดังนั้นคนที่เป็นหัวหน้างานคนเป็นผู้จัดการเนี่ย ต้องเช็ค อารมณ์ของตัวเองให้ดีแล้วก็หาจังหวะเวลา พัฒนา EQ ความฉลาดทางอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอนะครับตามแนวทางที่ผมพูดให้ฟังไปเมื่อสักครู่